เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะวันนี้เราจะมาปลูกพืชกันนะเราต้องใช้เจ้านี่แหละนะมาช่วยครับเพราะเราจะเอาพืชวิเศษนะเพื่อมาปั๊มของก่อนอื่นที่เราจะเอาเนี่ยเราจะเอาพืช inferium พืชเหล็กพืชถ่านนะแล้วก็พืชหินโอ้โหเรามีเหลือไหมโอเคแล้วก็พืชดินเอาสักสี่ต้นนะไม่สี่ดิต้องหกหกต้นนะทุกคนแล้วผมก็จะเอาเอ่อพืชน้ำกับพืชเคนะเพราะว่ามันจำเป็นมากโอเคก่อนอื่นเราต้องดูสูตรครับนะผมก็ลืม inferium ก่อนละกันเพราะว่ามันจำเป็นนะที่เราจะต้องใช้ inferium seed นี่เห็นไหมผมบอกแล้ว seed มันจำเป็นเห็นไหมเราเพิ่งมีแค่อันเดียวเราก็ craft ปุ๊บ โอเคเราได้แล้ว inferium ออกไปแล้วได้หนึ่งต่อไปเป็นเหล็ก iron seed นี่ ต้องใช้เห็นไหมถึงไหมผมว่าน่าจะยังอ่ะเรายังมีน้อยโอเคงั้นเหล็กตัดไปก่อนนะโอเคต่อไปถ่านปุ๊บโอเค tier สองน่าจะได้อยู่ผมคิดว่าแร่เอาไว้ทีหลังผมว่าแร่เอาไว้ทีหลังเอา inferium cobblestone แล้วก็อันนี้ก่อนแล้วกันสักสามต้นถ้าได้เดี๋ยวเอาน้ำกับเคด้วยโอเคเฮ้ยดินมันได้จาก quest ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดแป๊บนึงนะ quest อันไหนเอ่ยที่เราได้นี่ไงนี่ไงนี่เราจะได้นี่ไง โอเค composter ปุ๊บ โอเค เราก็จะได้ดินมาโอเคดินเราไม่ต้อง craft เดี๋ยวได้มาสองต่อไปเป็น cobblestone นี่ปะอันนี้ไง stone seed ปึ๊บ เราต้องใช้ stone เหรอ stone ปกติใช่ไหมแต่เราต้องใช้นี้เยอะโอเคแล้วก็ clay ไม่ได้ไม่ไม่ใช่ดิเราต้องกด อันนี้นี่ไงโอเคมันต้องทำต้นพืชไม่ใช่ต้นน้ำโอเคอันนี้ทำยังไงใช้ gravel gravel เรายังไม่มีโอเคงั้นเราปลูกก่อนเท่านี้สองต้น inferium กับดินต้นหินหนึ่งนะอันนี้น่าจะได้หนึ่งสองสามสี่ โอเค ก่อนอื่นเราต้องมี seed โอ้โหไม่มีเลยเหรอถ้าผมทุบจากนี้มันจะได้เท่าไหร่นี่ก็ได้แค่สองอันโอเคก่อนอื่นละครับเจ้าเขาเรียกว่าตัวไหนนะนี่เจ้าตัวนี้เอามาสองอันปึ๊บนี่ก็ inferium มา อันนี้ไม่จำเป็นต้องเรียงนะทุกคนวางเลย cobblestone ได้ไหมปึ๊บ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 โอเคอันนี้ก็วางปุ่มเพื่อให้ระบบมันทำงาน แปลว่าอันนี้ไม่ได้ cobblestone แล้วเราก็ใช้อันนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เราก็จะได้หินมา หินฟรีๆ โอเค ต่อไปแล้วก็ทำผมจะทำอะไรนะอีกอันหนึ่งเอาเก็บไว้ทำ clay ball ก็คือ water essence ก็คือตอนนี้ผมยังไม่มี gravel นะใช่ผมยังไม่เคยได้โอเคต้องใช้ดินกับหินแล้วเหล็กล่ะเหล็กทำยังไงเพื่อผมจะได้เก็บไว้นะอยู่ tier สามบาทเหล็กนี่ใช้สี่อันโอเคเก็บไว้สี่อัน ที่เหลือเราเอามาทำ hopper นะสี่อัน hopper ได้อะไรโอเคได้ถึงสามอยู่นะโอเคแล้วก็ทำ botany pot โอเคต้องเอาเคไปเผาเก้าอันเก้าปึ๊บมันต้องใช้อะไรนะเทอราคอตต้าป่ะจะได้โอเคเราพอไหมเนี่ยเราต้องใช้ทั้งหมดกี่ก้อนห้าสิบห้าหกสิบพอไหมเรามีห้าสิบห้าเพราะว่าผมต้องเหลือไปด้วยอุ้ยเนี่ยนี่ก็ห้าสิบเก้าผมต้องเหลือไปทำเท่าไหร่นะ water essence ต้องใช้สี่ก้อนเก็บไปสี่ก้อนตอนนี้ผมมีห้าสิบเก้าเดี๋ยวผมลองขุดนะเพื่อไปเจอเทอราคอตต้าก็มันมีอยู่นะแต่ว่ามันให้มาเยอะมากเลยอะเราสักสิบก้อนก่อนไหม โอเคนี่แหละมันจะได้เทราคอตตานี่ไงมาแล้วมาแล้ว โอเคสิบไอเนี้ยมันรวมกันไม่ได้อะเสียดายเอ้ยยา ต้องขุดให้ได้สักอันหนึ่งอ่ะห้าอันนะทุกคนอุ้ยลามะไม่ใช่ลาเฉยๆหรือเปล่าปึ๊บอุ้ยหมีออกไป อุ้ย villager สวยงาม อุ้ยโอ้โหถามจริงพวก ถามจริง อ่า เราต้องฆ่านี่นะ มันชอบเสกอืมอืม อืม อืม ตายเอาตัวเทมมา เอาตัวเทมมา สวย อ่ะ ตายตายแล้วมั้งผมว่าโอเคครบห้าอันหนึ่งมาแล้วก็ครับโอเคได้มาหนึ่งอันนี้ก็ได้มาสองปึ๊บ โอเค hopper อยู่ไหนโอ้ใจหายใจความโอเคแล้วก็ทำหีบ สามอันเอาเป็น chest ปกติก็เอามา craft โอเคเอาสักตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวผมก็ขยายกรอบอีกนะก็มาวางปึ๊บ ปึ๊บ แล้วเราก็ต้องดูนะมันของ tier ไหนเราสามารถใช้ดินนั้นเอามาได้โอเคถ้าเป็น tier หนึ่งปกติก็เอา hoe กับดินปกติแล้วก็ inferium เราเอาแค่สามอันโอเคแล้วก็คลิกขวาคลิกขวาคลิกขวาแล้วก็ปลูกเลย โอเค แล้วเราก็รอนะผมอยากได้เนี่ยสองอันเนี้ยเอามาทำเอ่อ gravel แล้วเดี๋ยวเราเอามา craft เราสามารถใช้ bone meal เร่งมันโตได้ไหมผมมีแค่สามอันเก็บไว้ก่อนไอ้อย่างละสองก็แปลว่าแปด แปดนาทีเลยนะกว่าจะได้อันหนึ่งเอ้าเฮ้ยถามจริงโอ้โหเรามาขุดรอนะเพื่อได้ gravel งั้นเราก็ต้องทำอีกอันสิใช่ไหมทำรอเลยแล้วกันนะผมว่าเคเคเราเหลือเยอะอยู่นะเอ้าถ่านผมไปไหนหมดอะหกสิบสี่ก้อนอ๋ออยู่นี่อ่ะลองเผาดูมันได้อะไรผมอยากรู้ถ่านเผาถ่านได้แหละได้ถ่านที่ดีกว่าเดิมนี้เหรอต่อไปแล้วก็ต้องตามหาเทอราคอตต้าโอเคได้ห้าอันแล้วสวยงามเอาสีอะไรดี มันมีสีอะไรแล้วงั้นก็ pink แล้วกันนะทุกคนก็ให้มันอยู่ข้างกันตรงนี้ ไม่ได้เลยแหละ แกไฟ แลกแกไฟเลขเรามีพอไหมไม่พอเหรอนี่ โอ้มันโอ้มัน ได้ดิ ได้ดิ รู้ได้อะไรอะ glowstone สวย มีประโยชน์หรือเปล่าไม่รู้ เก็บไว้ก่อน อุ้ยนี่ไงแหล่งอาหารเรามาแล้วทุกคน โอเคพังขุดจนพัง ไม่พออันนี้ขาดหนึ่งโอเค ปึ๊บ โอเค ครบแปดยัง ยัง ยังอีก ยังอีก ลีลานะนี่ gravel โอเค เคบอลสี่อัน gravel สี่ อันนี้ใช้ อุ้ย แค่สองอันก็ได้สิบหกนี่หว่า ผมคิดว่า มันได้แค่อันเดียว โอเค โป๊ะ โบ๊ะ โอเค อ้าว gravel gravel ปึ๊บ ปึ๊บ ต้อง craft ในตัว craft แน่เลย ถ้าเป็นเงี้ย ทุกคน ถ้ามัน craft ในตัวไม่ได้ มันแปลว่าต้อง craft ในตัว craft นะ แล้วก็กดบวก ไม่ใช่ นี่มันก็จะได้ละ โอเค ผมก็จะได้ quest ตัวนี้มา ปึ๊บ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  โอเค ได้มาอีกสิบห้าก้อน สวยงาม โอเค gravel สี่อัน แล้วก็ดินสี่อัน ถังน้ำ ปึ๊บ โอเค ผมต้องใช้อะไรอีกนะ โอเค สองสามสี่ โอเค หนึ่ง แล้วก็ใช้น้ำตัก โอเค แล้วก็ seed ใช้ Inferium ปกติ สี่อัน โอเค เราก็จะมีเคแบบไม่จำกัด ฮะ ไป โอเค อุ้ยผมต้องใช้ดินอีก กับ Inferium อีกอย่างละหนึ่ง เอ้า อุ้ย มันย้ายของได้ด้วยเหรอ จริงปะ แจ๋ว แจ๋วดิ tier หนึ่งใช่ปะอืม Elemental น่าจะได้แล้วมั้งไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จักไม่คุ้น ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเค ได้เหมือนกันโอเค สำหรับคลิปนี้ผมว่าเอาไว้แค่นี้แล้วกันสี่ต้น เดี๋ยวรอบหน้าเรามาทำแร่กันดีกว่าเหล็กถ่านนู่นนี่นั่น โอเคสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย